คืบหน้าล่าสุด โครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอิน นครราชสีมา เดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับความคืบหน้าล่าสุด โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอิน นครราชสีมา เดือนกุมภาพันธ์ 2568 การก่อสร้างงานโยธา ปัจจุบันแล้วเสร็จ 33 ตอน จากทั้งหมด 40 ตอน อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 7 ตอน ประกอบด้วย ตอน 1 ปัจจุบันการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาส บริเวณกิโลเมตร0+298 แล้วเสร็จ เหลือการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสอีก 2 จุด บริเวณกิโลเมตร2+821 ด้านซ้ายทาง และกิโลเมตร2+822 ด้านขวาทาง นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานไมเนอร์บริดจ์จำนวน 15 แห่ง และการก่อสร้างสะพานบริเวณต่างระดับบางปะอิน 2 จำนวน 2 สะพาน ตอน 4 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานจำนวน 9 แห่งประกอบด้วย บนมอเตอร์เวย์ 3 แห่ง บริเวณบ่อน้ำกิโลเมตรที่ 12+750 บริเวณทางต่างระดับวังน้อยจำนวน 3 แห่ง เพื่อเข้าสู่ด่านวังน้อย มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข 309 ถนนโรจนะ และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณต่างระดับวังน้อยจำนวน 1 แห่ง ขาออกจากด่านวังน้อย เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 309 ถนนโรจนะ มุ่งหน้าอำเภอวังน้อย บริเวณต่างระดับวังน้อย และสะพานถนนเลียบมอเตอร์เวย์จำนวน 2 แห่ง เพื่อเชื่อมกับด่านวังน้อย และเชื่อมมอเตอร์เวย์สาย 6 มุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมา ตอน 5 การก่อสร้างสะพาน 3 แห่งแล้วเสร็จประกอบด้วย บริเวณกิโลเมตรที่ 15+330 ฝั่งซ้ายทาง กิโลเมตรที่ 15+323 ฝั่งขวาทาง กิโลเมตรที่ 15+466 ฝั่งซ้ายทาง กิโลเมตรที่ 15+458 ฝั่งขวาทาง กิโลเมตรที่ 15+632 ฝั่งซ้ายทาง และกิโลเมตรที่ 15+624 ฝั่งขวาทาง ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างงานถนนกิโลเมตรที่ 15 ถึง 15+300 ฝั่งซ้ายทางและขวาทาง ตอน 18 ปัจจุบันงานก่อสร้างสะพานบริเวณหลังวัดซับบอนติดตั้งระบบแสงสว่างแล้วเสร็จ ส่วนสะพานด้านขวาทางเหลืองานทำขอบทางราวสะพานและปูยางแอสฟัลติก ส่วนการก่อสร้างงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขา ซึ่งขณะนี้สามารถเข้าดำเนินการทุกจุดบริเวณภูเขาทั้ง 3 ลูก ความคืบหน้างานตัดภูเขาด้านซ้ายทางแล้วเสร็จ 100% และกำลังเริ่มดำเนินงานบดอัดชั้นโครงสร้างทางถนนด้านซ้ายทาง จากนั้นจะเร่งรัดงานตัดภูเขาและงานถนนด้านขวาทางต่อไป ตอน 19 การก่อสร้างสะพานบริเวณโรงงานปูนซีเมนต์ TPI ปัจจุบันติดตั้งพื้นสะพานด้านซ้ายทางแล้วเสร็จ ขั้นตอนต่อไปจะเร่งงานขอบทางราวสะพานด้านซ้ายทาง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในต้นเดือนมีนาคม 2568 และจะเร่งรัดการติดตั้งสะพานด้านขวาทางต่อไป ส่วนงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขา ปัจจุบันแล้วเสร็จ 100% โดยปัจจุบันได้เริ่มงานบดอัดก่อสร้างถนนด้านซ้ายทางแล้ว จากนั้นจะเร่งรัดงานด้านขวาทางต่อไป ตอน 21 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับด้านซ้ายทาง ความยาว 2.6 กิโลเมตร บริเวณหลังอสค.มวกเหล็ก ส่วนด้านขวาทางอยู่ระหว่างก่อสร้างฐานราก เสา และงานหล่อชิ้นส่วนสะพาน ตอน 23 อยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาส บริเวณกิโลเมตร 103 บวก 425 นอกจากนี้ยังมีงานก่อสร้างสะพานบนทางสายหลัก 2 สะพาน ทั้งฝั่งซ้ายและขวาทาง รวมถึงการก่อสร้างสะพานบริเวณต่างระดับปากช่องจำนวน 5 สะพาน ส่วนการก่อสร้างงานระบบอยู่ระหว่างดำเนินงานตลอดสายทาง ประกอบด้วย ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ งานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง และระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ระบบป้ายปรับเปลี่ยนข้อความหรือป้าย VMS และการก่อสร้างในพื้นที่ 9 ด่าน ได้แก่ ด่านบางปะอิน ด่านวังน้อย ด่านหินกอง ด่านสระบุรี ด่านแก่งคอย ด่านมวกเหล็ก ด่านปากช่อง ด่านสีคิ้ว และด่านขามทะเลสอ นอกจากนี้ยังมีงานติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดและระบบโทรศัพท์ฉุกเฉินที่รอดำเนินการ สรุปการก่อสร้างงานระบบผลงานรวมเดือนกุมภาพันธ์ 2568 คิดเป็นร้อยละ 73.98 สำหรับการเตรียมความพร้อมเปิดทดลองใช้งานเพิ่มเติมมอเตอร์เวย์สาย 6 ช่วงหินกอง สระบุรี มวกเหล็ก ปากช่อง ด้านซ้ายทางเป็นการชั่วคราว ระหว่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ตามนโยบายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ช่วงเดือนที่ผ่านมานายชวเลิศ เลิศชวนกุล วิศวกรใหญ่ด้านควบคุมการก่อสร้างกรมทางหลวง พร้อมด้วยนายสุวิชาญ สุรบาล ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้างานโยธาช่วงดังกล่าว ต่อมานายเสริมศักดิ์ นัยนันท์ รองอธิบดีกรมทางหลวง พร้อมด้วยนายสุวิชาญ สุรบาล ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ได้ลงพื้นที่ติดตามการเตรียมจัดการจราจร ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดใช้งานเพิ่มเติม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568